สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตความรักความสัมพันธ์ของ มากันที่ราศีตุลค่ะ ราศีตุล สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด มกราคม หกห้า นี้ค่ะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นเช่นไร เป็นการดูดวงแบบตะวันตกนะคะ วันที่วางไว้ใต้คลิปแล้ว วันที่ไม่เหมือนของไทย เป็นการดูดวงทั่วๆไป เพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือหน้าไพ่นี้อาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะ อย่าเอาการดูดวงนี้ไปตัดสินใจอะไรทั้งนั้นกับชีวิตของคุณ เพราะมันคือ general reading นะจ๊ะ โอเคไหมอ่ามาตุล เรามาดูสถานการณ์ของคุณกันก่อน ตอนนี้สถานการณ์ของคุณขอพลังงานหลักของคุณค่ะ เอาแบบยี่ๆไหม <laughs> ทุกคนเรียกร้องมากเลย อาจารย์ก็ไม่อยากจะทำเนาะ คือมาแบบแต่ละคนแต่ละราศีนะ มาแบบว่าเอาขยี้แรงๆขยี้หนักๆ เอ้ย ช่องนี้แบบเป็นอะไรที่แบบสุดยอดมากอะขอบอกเลย คือชอบความเจ็บช้ำ บอกว่าเจ็บมากๆแล้วหนูจะได้จำอาจารย์ เออประมาณนั้นเนาะ บางครั้ง คือเราอยู่กับอะไรที่มันเป็นวิมานในอากาศมากเกินไป ก็ทำให้เรา เดินออกไปไม่ได้ อ่ะ มา มาดูคนที่คุณรักค่ะ คนที่คุณรักเขาเป็นยังไงบ้าง มาดูคนที่คุณรักตุลได้โชคก้อน ได้โชคก้อนใหญ่มาไหม ได้งานก้อนโต ได้เงินก้อนโต หรือมีนารีมาอุปถัมภ์ไหมจ๊ะ ด้วยรักและพิศวาส อ่ะ ไปดูคนของคุณค่ะ คนของคุณเป็นอย่างไรคะตุล คนของคุณค่ะ Judgment ค่ะ Judgment การปลดปล่อยคุณไปดีลกับคนที่เป็นราศี คนที่เงียบๆ คนที่นิ่งๆ อุ๊ย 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 มีเด็กเข้ามาน่ะ เขามีเด็กเข้ามา อ่ะ โอเค อ่ะ มา ตุล เรามาขยี้ตุลกัน อ่า การขยี้นี้ไม่ได้สร้างความเจ็บช้ำน้ำใจให้ใครนะคะ แต่อยากให้คุณเอาพลังงานบวกๆมาให้ อยากให้คุณเรียนรู้และอยู่กับสิ่งที่เป็นจริงในชีวิต บางทีโรคเรามันก็โหดร้ายกว่าที่เราจะคิด โดยเฉพาะเรื่องของความรักเนี่ย มันโหดร้ายกว่าที่เราคิดไว้เยอะ <laughs> อ่ะ ไปใบแรกของคุณตุล มากันที่ The Chariot จ้า ชีวิตช่วงนี้เดินทางบ่อยเหรอคะ ชีวิตของคุณมีการเดินทาง รักของคุณอาจจะเป็นรักต่างวัยต่างชาติต่างภาษาต่างศาสนาต่างอำเภอต่างหมู่บ้านต่างจังหวัด ประมาณนั้นระยะทางก็ค่อนข้างมามีผลสำคัญ ก็เรียกรักแพ้ รักแท้ แพ้ระยะทางหรือรักแท้ แพ้ใกล้ชิด คนของเราอาจจะไปใกล้ชิดกับคนอื่น <laughs> <laughs> The Chariot มาบอกอะไร The Chariot รักของคุณมีความแตกต่าง อาจจะด้วยอายุสถานะ แล้วก็มันเป็นขาวกับดำทีเดียว รักที่ค่อนข้างจะไปด้วยกันยาก เพราะต่างคนต่างมีทัศนคติที่ไม่ตรงกัน ขาวกับดำทีเดียว มีมีความเป็นอีโก้ มีความอยากเอาชนะกันและกัน เรื่องของการงานก็ยังต้องเหน็ดต้องเหนื่อยต้องบุกต้องตารุยต้องฝ่าต้องฟันนะจ๊ะ ยังคงเหนื่อยอีกยาว แต่เหนื่อยแล้วรวยไหมเออมี Ace of Pentacles มาค่ะ เหนื่อยแล้วรวยสิ ได้เงินก้อนโตทีเดียวได้โชคได้ลาภมาไหมได้เงินก้อนโตหรือได้ของฝันของฝากจากคนที่คุณรัก เป็นของสวยงามก็ได้ หรือคนรักเขารักเราเขารักเราเขาเอาของฝันของฝากมาให้เรา หรือเราไปเปย์เขาก็ไม่รู้ล่ะ ความรักของคุณนี้มันมีเงินมีทองมีผลประโยชน์มีการเปย์กันหรือเปล่า ถ้าคุณไม่เปย์เขาเขาก็เปย์คุณนั่นแหละ รักที่มีผลประโยชน์เงินทอง คุณรักเขาแล้วคุณเปย์เขาเขาได้รักคุณ ถ้าเขาถ้าคุณไม่เปย์เขาเขาก็ไม่รักคุณหรือเปล่า ตุล <laughs> ขยี้อีกแล้วอาจารย์ The Lover อ่ะเห็นไหมรักทางเลือกค่ะ รักไหมรักกันเราสองคนรักกัน แต่เป็นรักที่เป็น choice เป็นทางเลือกเป็น choice เป็นรักที่เราไม่เลือกเขาหรือเขาเองก็ไม่เลือกเราเหมือนคุณ หรือคุณไปอยู่ในสถานการณ์ที่คุณไปทุ่มเท ทุ่มจิตทุ่มใจให้กับใครสักคน เอาเงินเอาทองไปให้เขา และเขาก็ไม่ได้คิดว่าเราเป็นตัวเลือกที่ดีนะคะ รักของคุณอยู่ในรักของการปิดบังซ่อนเร้นรักลับๆรู้กันอยู่สองคนคุยกันอยู่สองคนกิ๊กกักกิ๊กกักคุณมีความลับเยอะหรือเปล่า ความรักครั้งนี้มันมีช้อยมี คุณอาจจะคุยกับราศีเดี๋ยวนะอาจารย์ไม่ถนัดเลย คุยกับราศีกรกฎเมถุน ธาตุดินพฤษภกันย์มังกรค่ะ ความรักของคุณอาจจะเป็นรักลับๆคุยกันอยู่สองคนช่วงนี้อารมณ์ของคุณหงุดหงิดมาก มีความสลัวสลัวในอารมณ์มีความคิดหงุดหงิด เดี๋ยวอยากรัก เดี๋ยวอยากเลิก เดี๋ยวอยากไป เดี๋ยวอยากอยู่อารมณ์ไม่คงที่อารมณ์คุณสวิงมากนะจ๊ะอืมคุณเป็นคนธาตุลมอ่ะธาตุลมซึ่งอารมณ์มันจะสวิง มันจะเหวี่ยง มันจะไม่อยู่กับล่องกระลอยค่ะ คนธาตุลมถ้าลมทุกลมนะ ไม่ว่าจะเมถุนตุลกุมใช่ไหมสามธาตุเนี้ยไม่ค่อยอยู่กับล่องกระลอย <laughs> อารมณ์สวิง อารมณ์เหวี่ยง เดี๋ยววันนี้บอกรัก เดี๋ยวพรุ่งนี้บอกเลิก เลิกเสร็จไปขอคืนดีกับเขาอีกแล้ว คือเป็นคนที่อารมณ์ เป็นคนที่เขาเรียกว่าไม่มีตรงกลาง ไม่มีตรงกลางนะคะ แต่เวลารักใครรักจริงนะเนี่ยรักมั่นคง King of Cup ฉันรักเขามั่นคงไม่ไหวติ้ง แต่เป็นคนปากไว อารมณ์ไว อารมณ์แรง เวลาโมโหแรงร้ายเหวี่ยงวีน ประมาณนั้น คุณกำลังตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่ขอดู The Chariot รักของคุณเป็นยังไงมันถึงยากลำบากในบางคนในบางตุนนะสถานการณ์ที่ไปกันอะยากลำบากนะ มันมีความขัดแย้งมีการทะเลาะกันด้วยมีความขัดแย้งหรือเรารู้สึกว่าเรารักเขา ไม่ เราอะรักเขามากแต่เขาว่าไม่รักเราเหมือนที่เรารักเขาเลยมานั้น The Chariot คืออะไร The Chariot The Hermit ค่ะราศีกันย์อยากไปบวชแล้วปลีกวิเวกแล้วเหรอคุณสองคนจบกันแล้วเหรอคะมีสิบดาบด้วยมีการจบการเลิกราหย่าร้างหรือคุณวาดหวังไว้ในความรักครั้งนี้มันไม่ได้เป็นอย่างที่คุณวาดวิมานในอากาศ เลยมีความรู้สึกว่าคุณอาจจะไปแอบชอบคนที่เขาแต่งงานแล้วมีครอบครัวแล้วก็ได้รักครั้งนี้ผิดศีลธรรมไหมจ๊ะรักครั้งนี้มีความไม่ชัดเจนไหมหรือคนที่คุณไปชอบเขาอาจจะมีครอบครัวแล้วก็ได้สิบดาบ คุณอาจจะคุยกับราศี กันย์ราศีธนูราศีพฤษภ คุณทำใจกับความรักครั้งนี้ balance ใจอยู่ทำใจรัก ซึ่งมันอาจจะมีการปรับเปลี่ยนต้อง balance อารมณ์แล้วค่ะมีการเดินทางมีการโยกย้ายคุณอยู่นิ่งๆในพื้นที่ของคุณละคุณเจ็บสิบดาบนอมจมกองเลือดดิ้นกระเดวกระเดวกระเดวอยู่ตรงนี้เลยสิบดาบหมายถึงการจบการเลิกราการหย่าร้างเป็นช่วงจังหวะที่จิตใจคุณอ่อนแอมีปัญหาตลอดมีปัญหาเล็กๆน้อยๆ จนกว่าจนปัญหาจากจุดเล็กๆจุดดำๆนั้นมันขยายวงเป็นวงกว้างและความสัมพันธ์มันก็สิ้นสุดลงในบางคนนะคะในบางคนนะคะ ขอดู King of Cup แต่คุณยังรักเขาอะใจของคุณยังแน่วแน่ยังผูกพันรักยังคงมั่นคงอยู่ถึงจะเลิกกันแล้วแต่ฉันก็รักเธอรักครั้งนี้เนี่ยคุณไม่ได้สถานะที่ชัดเจนมันเป็นรักลับๆรู้กันอยู่สองคน คุณอยากจะทักใครมาหรืออยากจะได้ข่าวสารไปทางตรงก็ทางอ้อมหรือจะทักเข้าไปหรือจะมีโอกาสเดินทางไปหาใครได้รับข่าวสารแบบกระทันหันไม่ทันตั้งตัวและมีการเดินทางเดินไปหาใครเนี่ยคุณไปหาใครวะ คุณอยาก คุณอยากมีรักครั้งนี้ไว้ค่ะยังอยากรักคุณรู้สึกว่าใครบางคนมีครอบครัวคุณเองไหมมีสิบ มีสิบ เหรียญน่ะ จริงคุณมีครอบครัวแล้วปะ คุณมีครอบครัวแล้วไปแอบรักคนอื่นปะเออ ไปรักกิ๊กเหรอ คุณมีครอบครัว ขอดูซิมันคืออะไร The Emperor คุณเป็นคนนิ่งๆแต่ปากร้ายพูดจาไม่หวานหวานผ่าซาก <coughs> เป็นเจ้าของกิจการก็ได้เป็นผู้จัดการเป็น ซี อี โอ ชอบสั่งมีลูกน้องชอบ control คนอื่น คุณอาจจะมีอายุสักสี่สิบห้าปีห้าสิบปีขึ้นไปกับไอ้แก่เนี่ยไอ้แก่เนี่ยไอ้แก่เนี่ยมาอีกแล้ว <laughs> หรือคุณคุยกับคนที่เขาทำงานในองค์กรใหญ่ๆ องค์กรเก่าแก่ หรือมีอายุเป็นพ่อไม้ก็ได้แม่ไม้ก็ได้ หรือคุณไปพัวพันกับคนมีเจ้าของแล้ว หรือตัวคุณเองทั้งคู่มีเจ้าของแล้วจ้ะ ความรักครั้งนี้มันมีอุปสรรคแน่ๆค่ะ มีอุปสรรคมีปัญหาแน่ค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วคุณกำลังหาความมั่นคงให้กับอะไร ให้กับครอบครัวคุณหรือเปล่า คุณกำลัง คุณกำลังปันใจเหรอคะ ไม่คุณก็เขาไพ่เป็นไวเวอร์ซ่าได้ อ่ะ ขอดูเขาคนนั้นของคุณสิ รักคุณเป็นยังไงเนี่ย เขามี Judgment ค่ะ King of Pentacles ห้าดาบ แล้วก็ Page of Cups แล้วก็ Judgment สามเหรียญ เขาอยากหลุดพ้น Judgment คือการ คือกรรม คือกรรม กรรมอยู่ที่การกระทำ Judgment คือกรรมนะคะ Judgment คือการปลดปล่อย เขาอาจจะปลดปล่อยตัวเขาเอง เขาอาจจะนิ่งขึ้น สุขุมขึ้น เงียบขึ้น ไม่ว้าวุ่นใจ แต่มันมีการทะเลาะกันแล้วต่างคนต่างแยกย้ายพลังกันไป เขาอาจจะมีคนเข้ามาใหม่ที่เป็นเด็กกว่า เขาไปพูดคุยกับเด็กแล้ว นะจ๊ะ มีเด็กเข้ามาในความสัมพันธ์ของเขา อาจารย์ขอดูเขา judgment ของเขาคืออะไร การรอคอย การรอคอยหรือการมองอนาคตไปข้างหน้า แต่เขายังกำคุณไว้ในมืออยู่ ยังไม่ได้ปล่อยคุณออกไปหรอก สิบดาบเขาบอกเขาเองก็เจ็บค่ะ เขาเองก็เจอสิบดาบเหมือนกัน ปัญหายังคงเป็นปัญหา ปัญหาไม่แก้ก็คงเป็นปัญหา ปัญหาคืออะไรคุณต่างคนต่างรู้นะคะ อืม ปัญหามากมายวุ่นวาย เออ อาจจะการทะเลาะกัน การจบกันอาจจะมาจากการหึงหวง การมีคนอื่นเข้ามาในความสัมพันธ์ที่มากเกินไป กลับก็ไม่ได้ไปก็ไม่ถึงในความสัมพันธ์นี้มีใครสักคนนะมีครอบครัวแล้วแน่ๆนะคะ อารมณ์ของเขาอยากกลับมา ถามว่าเขายังคิดถึงคุณไหมการที่เขานิ่งๆเฉยๆ หรือใครคนเนี้ยอายุน้อยกว่าคุณ และเขายังอยากได้โอกาสจากคุณก็ได้นะ <coughs> อยากกลับมารักคนนี้เป็นรักเก่าที่บ้านเกิด รักต่างวัย รักที่เป็นคนรักเก่าๆนะจ๊ะ เป็นคนที่อยากจะกลับมาขอโอกาสคุณอีกครั้ง ในการที่จบกันไปแล้ว นิ่งกันไปแล้ว เฉยกันไปแล้ว ห่างเหินกันไปแล้ว สามเหรียญเขาวางแผนอะไรอยู่คะ เก้าถ้วย เขาก็ค่อนข้างมีช้อย มีตัวเลือก เขาก็ค่อนข้างมีดี เขาเรียกมีดี มั่นหน้ามั่นตามาก เก้าถ้วยคือความพอใจในสิ่งที่ตัวเองมี เขาอาจจะมีไม่เท่าคุณ หรือเขาอาจจะรวยกว่าคุณ แต่เขามีเก้าถ้วยแหละ ขาดถ้วยเดียวคือสิบ เพราะฉะนั้นเขาก็มั่นหน้ามั่นตามาก คนมาจีบเขาเยอะด้วยนะ แต่เขาแบบนั่งกอดอกแบบฉันภูมิใจ ฉันภูมิใจในสิ่งที่ฉันมี สองดาบการตัดสินใจเลือกไม่ได้ว่าจะทำยังไงกับความสัมพันธ์นี้เดอะซัน เขามีความสุขได้ในตัวเขาเอง The Chariot เขาบอกว่าถ้าความสัมพันธ์นี้มันไปกันยากก็ convert เถอะ ต่างคนต่างไปเถอะ เพราะว่าต่างคนต่างไม่เติมเต็มในด้านของความรัก มันเคยเป็นการรักกันและเคยเป็นความสุข แต่ถามว่าเขาอยากกลับมาไหมก็อยากกลับนะ เพียงแต่ว่าถ้ากลับมาแล้วมันเป็นเหมือนอีหลอบเดิม ก็อย่ากลับมาดีกว่านะจ๊ะ เขาบอกแบบนั้นอะอ่ะ ไปดูกันสิ ไปดูกันสิว่า เขาคิดยังไงกับคุณ ตุล ตุลจ๋า เขาคิดอย่างไรกับคุณคะ เขาคิดยังไงกับคุณตุล สิ่งที่เขาคิดกับคุณนะตอนนี้ค่ะ สี่ four of one เขาหึงนะ เขาหึง เขาหวง เขาหวง เจ็ดถ้วย เขามองว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขา คุณสองคนเคย เขาอาจจะเคยวาดหวังในตัวคุณเยอะมาก และจริงๆมันก็ไม่ได้เป็นอย่างที่เขาวาดหวังเลย คนคนนี้อยากมีคุณไว้ในชีวิตค่ะ แต่ว่าเขาขี้หึง เขายังมี passion กับคุณอยู่ เขามีความรู้สึกว่าการทำอะไรก็ตาม การทำอะไรก็ตาม ทำอะไรให้คุณแล้ว มันไม่ได้อะไรตอบแทน ไม่ได้ใจ ไม่ได้ความรู้สึก คนเราเวลาทำอะไรไป ให้ใจก็อยากได้ใจกลับคืนมา ให้ความดีก็อยากได้ความดีกลับมา ให้ความรักก็อยากได้ความรักกลับมา แต่เขาบอกว่าให้อะไรคุณไป ให้ความช่วยเหลือ ให้เงินให้ทองก็ได้ ให้ใจไม่ได้อะไรกลับคืนมาเลย เป็นความรักที่ให้แต่ไม่ได้เป็นผู้รับ ให้จนขี้เกียจให้แล้ว ให้จนเบื่อให้แล้ว ให้จนไม่อยากให้แล้วเขาบอกแบบนี้ The Hierophant ค่ะ ไพ่พระสังฆราชขึ้นมาเลยสงสัยไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์มา อ่า หรือว่าความสัมพันธ์นี้ ต่อให้คบกันแค่ไหน มันก็เป็นความสัมพันธ์ที่ผิดที่ผิดทาง ผิดที่ผิดทาง ผิดศีลธรรม อืม ถูกใจแต่ผิดศีลธรรมหรือเปล่า ไม่มีความชัดเจนต่อกันค่ะ ความสัมพันธ์นี้ไม่มีความชัดเจน มีแต่ความเพ้อฝัน มีคนขายฝันในความสัมพันธ์นี้ คุณไปขายฝันกับเขาหรือเขาขายฝันกับคุณก็ไม่รู้ แต่มันเป็นความฝันที่อยู่ไกลโพ้นเลย ประมาณนั้น อ่ะ และคุณล่ะ คิดยังไงกับเขา ตุล ณ ตอนนี้คุณคิดยังไงกับเขาคะ คุณคิดอย่างไรกับเขา อ่า คุณก็บอกว่าเป็นผู้ให้ ต่างคนต่างคิดว่าเป็นผู้ให้ไหม ต่างคุณก็คิดว่าคุณเป็นผู้ให้ คุณให้จนไม่อยากให้แล้ว พอคุณให้แล้วก็ทำให้คุณผิดหวัง เออ คุณ คุณอยาก อยากมีเขาไว้ คุณเก็บกอดเขาไว้ คุณหึงอะไรเขาเนี่ย The High Priestess คุณมีความลับหรือเขาเองมีความลับ อ่าความสัมพันธ์ที่ผ่านมามันเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างยากลำบากแต่มันเคยเป็นความมั่นคงต่อกันหรือคุณคิดว่าเขามีความมั่นคงในด้านของการเงินล่ะ เขาเป็นการเงินของคุณหรือเปล่าคุณเป็นการเงินของเขาหรือเปล่าอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเดี๋ยวนะขอโทษที ขอโทษทีนะ เอ่ออาจารย์คิดว่า เจ้าปะเจ้าแมวของอาจารย์หลุดออกไป เขาเป็นความมั่นคงกับคุณหรือคุณเป็นความมั่นคงกับเขาหรือเปล่ารักที่ยังเคยมีความมั่นคงแต่ช่วงนี้เขามีความลับกับคุณเขาทำอะไรลับหลังเขาปิดบังซ่อนเร้นคนคนนี้เป็นคนมีเสน่ห์คนเข้าหาเยอะมีเซ็กอัพพิวเป็นคนที่เหมือนกับเราไม่แน่ใจว่าเขาจะจริงใจไหมเราไม่แน่ใจว่าเขาจะโอเคกับเราไหมประมาณนั้นอืม อ่ะ อ่าความสัมพันธ์ของคุณสิบหกถึงสามสิบเอ็ดนี้จะเป็นเช่นไร ความสัมพันธ์ของคุณสิบหกถึงสามสิบเอ็ดมีคนเดินจากไปจากความสัมพันธ์นี้แล้วไปสู่สิ่งใหม่ที่ดีกว่ามีคนทำอะไรลับหลังพูดไม่จริงพูดปดไม่ซื่อแทงข้างหลังค่ะ เก้าดาบทำให้คิดมากนอนไม่หลับจิตตกวิมานในอากาศที่วาดลงมามันถล่มทลายเขามองด้วยสายตาอีกแบบหนึ่งแล้วนะคะคุณอาจจะมองเขาด้วยสายตาอีกแบบความชัดเจนมันจะมีไหมการได้พูดได้คุยความคิดที่มันแตกต่างแล้วความคิดความรู้สึกคุณรอเขาอยู่สิบถ้วยใครมีครอบครัวคุณไปโฟกัสกับครอบครัวหรือเขาเคยเป็นครอบครัวกับคุณหรือคุณสองคนครอบครัวรู้จักกัน เป็นความ เป็นคุณเองอาจจะกลับไปอยู่ในอ้อมกอดของครอบครัวค่ะคุณมีครอบครัวแล้วมีความผูกพันแต่คุณรอใครที่อยู่ในใจที่คุณปิดบังซ่อนเร้นให้กลับมา อ่ะ เขาฝากบอกได้เขาจะฝากบอกอะไรกับคุณคะ เขาฝากบอกได้เขาจะฝากบอกอะไรกับคุณสิ่งที่อยู่ในใจของเขาที่เขาอยากบอก เขายังมั่นคงในรักค่ะเขายังมั่นคงเขายังเก็บกอดคุณไว้แต่เขาอยากอยู่นิ่งๆเฉยๆโดยที่เขาจะไม่ take action จะไม่ทำอะไรความรักยังมีอยู่ Two of Cups Love Love รักกันชอบกัน แต่มันมีปัญหามีอุปสรรคในความสัมพันธ์มันไปกันไม่ได้รักกันผิดที่ผิดเวลาผิดฝาผิดฝั่ง The Moon ความรักครั้งนี้มีแต่เงาสลัวสลัวมีความหงุดหงิดมีความไม่ได้ดั่งใจมีความรักมันผิดที่ผิดศีลธรรมหรือเปล่าล่ะมันถึงไม่มีความชัดเจนในความสัมพันธ์นี้ระวังนะคุณมีความรักในความลับระวังความลับของคุณจะถูกเปิดเผยกับสาธารณชนโลกจะรับรู้ว่าคุณแอบคบกันประมาณนั้นและมีคนเดินออกจาก ความสัมพันธ์นี้ความรักถูกแขวนไว้ค่ะ มันมีคนที่พยายามในความสัมพันธ์นี้เป็นอย่างมากพยายามรักษาความสัมพันธ์พยายามปกป้องความสัมพันธ์แต่มันมีคนที่พยายามอยู่ฝ่ายเดียวแต่อีกคนไม่ได้ให้ความร่วมมือฉันรักฉันทนุถนอมฉันดูแลฉันทุ่มเทแต่อีกฝ่ายหนึ่งไม่ได้ทำแบบนั้นเลย มันเลยเป็นความทุกข์กายทุกข์ใจเป็นความรักที่เติมไม่เต็ม อ่ามีคนอยากตัดคุณออกจากชีวิตแล้วค่ะมันเป็นความทุกข์ใช่มันเป็นความทุกข์ ได้มีคนกลับมาเรียนรู้ด้วยเหตุและผลว่าความสัมพันธ์นี้มันคงยากที่จะเดินต่อและก็เริ่มมาคิดด้วยเหตุและผลเอาสมองมามองมากกว่าใช้ใจมองที่ผ่านมาคุณคุณสองคนอาจจะมองกันด้วยใจ ด้วยความลุ่มหลงด้วยตาที่พร่ามัวแต่ตอนนี้กลับมามองในสถานการณ์จริงมากยิ่งขึ้นอืม อ่ะ อ่าสิ่งที่เขาอยากบอกคุณเขาอยากตัดคุณออกจากชีวิตค่ะ ขอไพ่แนะนำห้าใบให้กับคุณค่ะ ทำแผนทำใจค่ะอะไรที่ไม่ใช่ของเราคือไม่ใช่รักอย่าให้รักมากเกินไปอย่าให้หลงมากเกินไป อย่าให้ไปหมกมุ่นเกินไปมันจะเจ็บมาก คุณอาจจะคุยกับราศีธนูค่ะราศีเมษ เดอะมูนราศีมีนค่ะ ไพ่แนะนำว่าคุณยังต้องแบกรับความเหนื่อยคุณยังต้องแบกรับในเมื่อคุณ คุณ มีคนสามคนในความสัมพันธ์รักที่เป็นสามเศร้ารักที่เป็นทั้งสามเหรียญสามถ้วย คุณวางแผนอะไรไว้ คุณเหนื่อยกับสิ่งต่างๆรอบตัวเหนื่อยกับความสัมพันธ์ที่ต้องแบกรับจะจัดการยังไงกับความสัมพันธ์นี้ นะคะคุณจะจัดการยังไงกับความสัมพันธ์นี้มีคนอยากเดินออกไปเบรกพักทุกอย่างและเดินออกไปอย่างเป็นอิสระมีคนจะไม่ทนแล้วค่ะเขาจะไม่ทนและเขาจะไปสู่สิ่งใหม่ที่ดีกว่าแต่ในความรักครั้งนี้มันมีคนที่อยากได้ความรักที่แบบ เป็น one night stand ความรักอย่าคาดหวังเป็นความรักที่รักสนุกไม่ผูกพันเป็นความรักที่ไม่คิดจะจริงใจ เออเป็นความตื่นเต้นเป็นความสนุกสนานกันมากกว่าคนในที่นี้คิดอย่างนี้ไม่รู้ว่าใครคุณหรือเขาอาจจะเป็นเขาก็ได้คุณอาจจะเป็นฝ่ายทุ่มเทแต่เขายังแค่รักสนุกกับคุณเท่านั้นรักสนุกไม่ผูกพันเพราะฉะนั้นถ้าคุณรู้ว่าความสัมพันธ์นั้นเขามีบุคคลที่สามแล้วคุณเดินเข้าไปคุณรู้ว่านรกมันอยู่ข้างหน้าคุณพร้อมจะลงนรกก็ไปแต่ถ้าคุณ คุณเขารู้ว่าคุณมีเจ้าของแล้วเขาพร้อมจะเดินมาแสดงว่าเขาก็พร้อมจะรับ ความเจ็บนั้นเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้น วินวินทั้งคู่โอเคไหมตุลอย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box และอย่าลืมเรื่องส่วนตัวไลน์มาค่ะ S I A F E ศูนย์ สาม สอง เก้า Y แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ